ผมได้รับแจ้งมาจากตลนะครับ ว่ามีคนคลุ้มคลั่ง กินยาประมาณ100 เมตรครับ แล้วผมไปที่เกิดเหตุก็นอนอยู่ในเตาเผาครับ
แล้วหลังจากนั้นด้วยครับ
หลังจากนั้นก็ ห้องจะได้ก็บออกมาครับ มันน้องต้องหลากออกมา แล้วแกก็ บอกว่า บ่อยากอยู่แล้วอยากให้ตาย ครับ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็นำตัวไปส่ง
ครับ หลังจากนั้นเราก็นำตัวไปส่งตีรพเด่นครับ
ซึ่งในระหว่างที่ไปถึงโรงพยาบาลไปไหนของคนอาการ
คลุ้มคลั่งนะครับ
ดิน
ดิ้นครับ แกโวยวายอย่างหู แล้วก็ขัง แล้วแจ้งว่าขังแฟนอยู่ในบ้านนะครับ ครับ
ขังแฟนอยู่ในบ้านเราออกมาก่อเหตุนอนในเมน
ใช่ครับ